ก็สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับ The Archdeva Channel เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาทำเกี่ยวกับตัว deck ไฟนะ ทำไฟก่อน เพราะว่า ผมว่ามันน่าสนใจมากเลยแหละ deck นี้คือสนุกอะเล่นแล้วมัน ก็จะเป็น deck ไฟ บ้าพลังนะ ผมว่า deck นี้มันต้องกลับคืนสู่สังคมแล้วแหละ มันเป็น deck ที่ค่อนข้างน่าสนใจอย่างยิ่ง เพราะว่าตัวใหม่ที่เข้ามานั้นอีอุกกาบาตทั้งหลายทั้งปวงพร้อมกับอีกระจกจันทราของพวกมันเนี่ย แล้วก็ legend ใหม่เนี่ย เอื้อประโยชน์ต่อการบ้าพลังเป็นอย่างมาก ความสามารถก็คือแน่นอน deck นี้บ้าพลังต้องยิงตัวเอง เพราะฉะนั้นใช้กับ legend ใหม่ได้ ซึ่ง legend ใหม่ก็คือเมื่อ unit ของคุณได้รับความเสียหายจากความสามารถ ฟื้นฟูพลังชีวิตหนึ่งหน่วยให้ฮีโร่ของเราเอง แล้วก็บวกหนึ่ง soul ให้เรา ผมว่าตรงนี้แหละ น่ากลัวมากนะ เพราะว่าเรามีสี่ soul ทุก turn เว้ย ขอแค่ยิงอ่ะ เราก็มีสี่ soul ใช่ปะเรามีบอร์ดหนึ่งบอร์ด แล้วก็มีตัว มีบอร์ดหนึ่งบอร์ด มีแค่หนึ่งตัว แล้วเราก็มีลงตัวนี้ลงไป แล้วก็ไปยิงตัวอื่น เราได้ฟรีอีก soul หนึ่งเราลงได้อีกใบหนึ่ง แต่แน่นอนการลงได้เยอะ การ์ดก็หมดเร็วนะ ต้องระวัง แค่นั้นแหละ ไม่มีอะไรเท่าไหร่หรอก ส่วนความสามารถของพวกบ้าพลังส่วนใหญ่ที่ใส่ก็จะเป็นนักรบข้างเอาไว้ trade ชาล็อกเอาไว้ตั้ง นักสู้มังกร ทั้งรุกทั้งรับ ดีหมด ได้หมดถ้าสดชื่น จิตวิญญาณตัวนี้ใส่มาทำไม แน่นอน combo กับไอตัวกระจกจันทราก็คือ สร้างก๊อปปี้แล้วก็ soul ลบหนึ่ง จากนั้นสร้างความเสียหายหนึ่งหน่วย เพราะฉะนั้น จำเป็นที่จะต้องมีตัวนี้ พอสร้างความเสียหายปุ๊บ ฟรีแปด damage น่าสนใจ เทมเพสต้า ชอบเรียกแบบนั้น ก็ลงไปเสร็จปุ๊บ ระเบิดสามทิศ ตามลูกศรนะ ตามลูกศร ย้ำว่าตามลูกศร ไม่ได้ระเบิดสี่ทิศแบบโบขัดแบบดามาน่านะ ตามลูกศร สองหน่วย โอวิเน่แน่นอนทุก deck ไฟใส่ ไม่มีอะไรมาก ก็เป็น deck บ้าพลังปกติ มีตัว buff คือผู้พิทักษ์แค่นั้นแหละ ผมไม่ใส่แม่ออกนะ เพราะว่า soul สองมันจะเยอะเกินไป แล้วก็ทำให้มือเน่า จากนั้นชีวิตคุณก็จะพังพินาศ ส่วน deck นี้แน่นอนว่ามันอาจจะไม่ได้ เก่งอะไรเท่าไหร่ แต่ว่าผมว่าความตูดหนานี่ มาเป็นระดับหนึ่ง อู้มาเป็นน้ำนะ น้ำเนี่ย ผมไม่ชอบตรงที่ว่ามันแช่นี่แหละ แต่ที่เหลือมันก็โอเค มันไม่ได้อะไรขนาดนั้น
It's feeding time.
เออ ทุกคนอยากจะบอกว่าซีซั่นเนี้ย
As you wish.
มันมีแค่สิบสี่หรือสิบสองวันนี่แหละ มันน้อยนะ เพราะว่ามันชดเชยจากคราวที่แล้วลงไป มันก็เลยเหลืออยู่แค่นี้เนาะ ระวังด้วย ถ้าจะเล่นน่ะ ได้รับโซบวกหนึ่งบวกสาม damage โอเค ใช้แม่งเลยแล้วกัน บวกก็บวกไปเหอะ ใครกลัวแล้ว ยิงแม่งเลย บวกอะไรวะ สองสอง เจ็ดหก หนึ่งสองสาม บวกสาม หก ก็ตายอยู่ดี กลัวอะไร ตูม ตายอยู่ดี จบ เรียบร้อย คิดเลขก่อนที่จะลงนะ ส่วนใหญ่ ไฟเป็นเด็กที่ต้องคำนวณเลข ถ้าคำนวณพลาดคุณก็เสร็จเช่นเดียวกัน อย่าหาว่าผมไม่เตือน ว่าผมนี่แหละโดนมาแล้ว โดนมาไม่รู้กี่รอบแล้วไอ้เรื่องอย่างเงี้ย แล้วก็ปัญญาอ่อนไปแพ้เขาเพราะอย่างเงี้ยทุกทีเลย คือพอจะชนะจะชนะ เอ้า โง่ไปลง โง่ไปลงผิดอะไรอย่างเงี้ย เออ ต้องดูดีๆนะทุกคน ค่อยๆดูไม่ต้องรีบ เชื่อว่าทำได้ เนี่ยแต่ไอตัวนี้มันโคตรโกงเลยว่ะ ชอบ
I'm the flames of the inferno.
เนี่ย อย่างแรงแล้วก็แบบ เออ อึดดี สนุก เล่นแล้วแบบ มีความชอบบ้าพลัง ถ้าเกิดมีมีบัฟอ่ะ มันจะกลายเป็นห้าสี่เลยนะเว้ยทุกคน มันจะเป็นอะไรที่โหดมาก
Go forth, my fellow seedlings.
มาเป็นเนปจูเอ้ยโนเดนเนปจูนบ้าเลยวะ แป๊บนึงงง อุกกาบาตหินจันทร์ ประเด็นก็คือ <laughs> ไม่มีตัว <laughs> อ๋อแต่เราไม่ต้องไปเทรดกับเขาโดยตรงก็ได้นี่ผมยิงเอาก็ได้เออ จริงด้วย แต่ถ้าเทรดก็คือจะได้หมดแต่ถ้าไม่เทรดก็ช่างหัวมันกลัวเลย ได้อย่างไอ้ปูไม่ฆ่าก็ได้ เพราะลงไปก็ตีไม่ได้อยู่ดี เพราะฉะนั้น ขั้นที่หนึ่ง ยิง เพื่อไม่ให้เขามาตีเรา เรายิงจากระยะไกลเอาก็พอ อืม ตัวนี้โซนอยู่ผมไม่กลัว คือจะมาลิงก์จะอะไรก็เชิญเพราะว่า ตัวโซน damage แรงมาก มาแล้ว
Need a hand?
เงือกเลือด นั่นไง โอ้โห ว่าแล้วมันต้องเล่นแบบนี้ โอ้ดากเนียวอริเออร์แต่ตอนนี้ไม่โอเคว่ะ เราตั้งแข่งเขาไปเลยน่าจะง่ายกว่าเดาว่านะ เพราะว่าการที่เราต้องมา ฟัดกับพวกเนี้ย เสียเวลา แล้วมันก็ไม่ได้อะไรด้วยจริงๆ ตั้งแข่งเขาไปเลยนะ เอ่อ มันจะต้องมีตรงนี้ แล้วก็ ใส่นี้ลงไปข้างใน แล้วก็ ปิดมันซะ เราต้องปิดตรงนี้ แล้วก็ยิง โอเค เรียบร้อย จบ นี่เขาก็จะเหลือแต่ข้างล่างใช่ไหมพอผมลงดากอนเนียวอริเออร์ลงไปมันจะกลายเป็นสี่เก้าเว้ยแล้วคือเขาก็จะแบบปวดกระบาล โอเคไอ้เฮียนี่ก็พอกันแม่ง น่ารำคาญทั้งคู่เลยเว้ย เอ้ามันไปยิงคิฟฟอร์ดเฉยเลยโอ้ สงสารคิฟฟอร์ดหน่อยเฮ้อะเทมเพสต้า ตัวที่น่ารักที่สุดในโลก ใช้ให้ดูเลยไหม จริงไม่จำเป็นนะเพราะผมชนะแล้วอะตั้งอุดเลยดีกว่า ถ้าถึงจะเข้าไปลุยกับเขามันก็แลกไม่คุ้มไง ตั้งอุดมันไปเลย จบ
Looks can be deceiving.
สองเก้าเอาอะไรไปฆ่าผมถามจริง ไม่มีทางอ่ะ ไม่มีใครฆ่าได้
I'm the flame of the inferno.
เอาไปเลย นี่แหละ พลังแห่งไฟบ้าพลัง สามสิบในหนึ่ง turn นี่ก็ turn เดียว ไม่อยากจะบอก สุดยอด ของจริง ดากอนเนียวอริเออร์ ตัวนี้แม่งโกง ไปทุกคนเล่นไฟบ้าพลังกัน <laughs> แต่ยังไงไมก้าโบเว่นก็ยังโหดอยู่ดีอะ deck นั้นไม่มี buff ใหม่จากแพ็กนี้เลย แต่ก็ยังโหดอยู่นะ
My song empowers you.
ลิงว่ะ
Everything's as white as rain.
ไอ้บั ว โอ้โห เอาวืด ไม่หรอก มัน มันคงกะ ยิงโบวิเนตมันยิงไม่โดน
You win. I submit.
ก็เรียบร้อยนะ สำหรับไฟบ้าพลัง ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ย ไฟบ้าพลังอ่ะ มันจะไม่ค่อยได้รับการนิยมเว้ย แต่อันนี้คือไม่ใช่บอทนะ อันนี้เป็นคน เจอกับน้ำลิงที่มี legend น่าจะ deck full แล้วแหละ แต่ว่าก็ยังเอาตัวรอดไปได้ เพราะว่า deck นี้มันตูดหนานั่นเองคือจริงๆแล้วอ่ะ อยากจะบอกว่าไฟบ้าพลังมันไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้น ความน่ากลัวของมันก็คือเลือด แต่ถ้าเราจัดการกับตัว buff เลือดของมันไปจนหมดแล้วอ่ะ มันก็ไม่จำเป็นต้องเป็นกลัวอะไรไง เพราะว่ามันก็จะมีแต่พวกดากอนเนียวอริเออร์ที่แบบ อะไรอ่ะ บวกหนึ่งสองเนี้ย มันก็จะกลายเป็นแค่เท่าไหร่อะ สองห้า สองสี่ สี่ สามหก สามหกเงี้ย ไม่ต้องไปกลัวมันเท่าไหร่ โดยรวมก็คือเป็น deck ที่ balance ดีนะ มีได้ทั้งรุกและรับ damage ก็จัด แล้วก็สามารถที่จะตั้งบอร์ดได้ โดยที่เขาก็ต้องเข้ามา trade แต่บางที trade ไม่หมดเราก็ต่อบอร์ดออกไปเรื่อยๆเว้ย จริงสามารถพลิกแพลงได้เยอะนะ ไฟบ้าพลังก็ลองเอาไปปรับใช้ดูแล้วกัน ผมว่า deck list ก็จะอยู่ด้านหน้าของคลิปนะ ซึ่งตัวเนี้ยสามารถเอาไปต่อยอดได้ น่าจะเอาไปเล่นได้จนถึง Cosmic เลยมั้ง ผมให้ Cosmic ก่อนแล้วกัน เพราะว่าถ้าหลังจากเนี้ย มันค่อนข้างต้องใช้ทักษะส่วนตัวด้วย แค่ deck ลำพัง deck อย่างเดียวไปไม่รอดหรอก อืม ก็นะ วันนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ